หน้าขึ้นไม่ดีฮะ โอ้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  สวัสดีด้วยนะครับ ตอนนี้ก็มาอยู่กับผมนายป๊อปคอมอีกครั้งนะครับ ในเกม Beep นะฮะเราจะมาโหลดที่ Save C นะฮะ เอ้ย กูถูกปะวะ โอเคนะ ในอนาคต อะไรเกี่ยวกับหุ่นยนต์วะ พวกเขาจะส่งหุ่นยนต์ไปที่ อวกาศครับ อวกาแล็กซี่ โอ้หุ่นยนต์พวกนี้มันฉลาดมากครับ โอ้โห กราวิตี้ บินได้ด้วย มีเจ็ต แล้วก็มีอาวุธครับ เอามาทำไมวะ Beep Ship can build Beep Bot อ๋อไอหุ่นยนต์พวกนี้นะครับ ชื่อว่า Beep นะฮะ สามารถซ่อมได้ด้วย เฮ้ Beep Bot share a hive my rocket H ship ผัดกันดูแลวะ ช่วยกันดู If a Beep Bot is lost, its recover remain intact แปลว่าอะไรวะ ถ้าไอ้พวกหุ่นยนต์พวกนี้มันแพ้ หรือว่ามันพังอ่ะ จะสามารถอะไรสักอย่างได้นะฮะ อ๋อ The first wave of Beep ship โอ้ ในภารกิจแรกของหุ่นยนต์ Beep พวกนี้นะฮะ จะส่ง ยานอวกาศออกไปครับ ในปีออกจากโลกไปนะครับ ในปี 2110 ใช่ไหมคริสตศักราชนะฮะ ไม่กี่ปีต่อมา พวกบีพวกนี้มันเจอบางอย่าง อ้าว แค่นี้ เอ้ย บอกแค่นี้มันก็สนุกดีนะเว้ย <laughs> ทำไมกูสนุกวะ อ่ะ เอ้า ได้เล่นแล้วเหรอ โอ้โห นี่สินะเจอบางอย่าง เย้ย เล่นเลยนะ เกมนี้นะครับ ก็นะ มาม่าส่งมาให้ก็ ไป thank you หลายนะฮะ เกมอะไรไม่รู้เนี่ย โอ้โห เล่นก็ได้ ไหนๆก็ส่งมาให้แล้ว โอ้ deploy อ่ะ มึงโยนกูอย่างนี้เลยเหรอ โอเคนะ โอ้ กี่บิตวะเนี่ย 4 บิตยังไม่รู้เลยว่าถึงไหม โอเคนะฮะ ไหน มันบอกว่ามีเจ็ตใช่ไหม อ๋อ W โอเคนะ เกมนี้ราคาถูกๆใน Steam นะฮะ กี่บาทไม่รู้ฮะ อ๋อ ทำให้โดดสูงขึ้นแล้วก็ เพิ่มเลือดด้วย ขอบคุณครับ อ๋อ อันนี้น่าจะเลือดนะฮะ ซ้ายบนอะพิซซ่าเลย พิซซ่า อะไรก็ว่าไป ไอ้พวกนี้คืออะไร เมาส์ลุก เดี๋ยว อ่ะโอเคโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร ขยับเมาส์เพื่อการเล็งนะฮะ สัญลักษณ์มันจะตามไป อะไรเนี่ย Keep your hand on your mouse and don't forget to look around อย่ายอมแพ้ที่จะมองรอบๆตัว เอ้ย ต้องสังเกตสิ่งรอบๆตัว อะไรวะเนี่ย Control Altimeter to unlock new level อ๋อ เก็บไอ้พวกนี้เพื่อที่จะ เนี่ย ไอเนี่ย โอ้ เห็นซ้ายบนไหมฮะ มีเลข3มันเนี่ย อ๋อ ถ้าเก็บครบ3อย่างแล้วมาที่เครื่องนี้จะดี อะไรวะ ดี Home Cursor กด อ๋อ คลิกขวา เออ เนี่ยไลน์บอก ออกไป <laughs> กดแล้วก็ลากนะ เออ คล้ายเกมแล้ว เอ้ย ที่คอน ชู อ่ะ ปวดหัวเลย แล้วบนมีอย่างบอก หน้าขึ้นไม่ดีฮะ โอ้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  เล่นนิดหน่อยก็ไม่ได้ อะไรวะเนี่ย โอเคนะ หินพวกนี้เราต้องเอาไปกอง แน่ๆ เออ คือมันไม่จำเป็นต้องกองก็ได้ แต่ผมอยากเก็บไอ้เนี่ย เฮ้ย เดี๋ยว เลื่อนได้ด้วยเหรอ นี่ ลงมา ลงมา โอ้ย นายก็ได้ ไปเอามันมาทีดิ อ๋อ แยกตีที่หมายเลย เออ โอเค เก็บ อ่ะ เอาเดี๋ยว วอตยิงลูกบอลเฉยเลย อะไรอะ auto jump กดค้างแล้วก็ล็อกเป้าหมาย อ๋อ นี่ไง เพื่อ เอ้ย กด I reload ได้กดตีน อะไรแก รู้แล้ว